สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอณเดชน์วันนี้ก็ณเดชน์ก็จะเอาเรื่องของ อ่า การที่เรามาทำอ่า คอนเทนต์กันแล้วเอามาเอาเรื่องของพ่อแม่คนอื่นมาพูดมาด่า ให้เสียหายเสียเสียหายเป็นเรื่องที่ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของ น้าแตอ่าที่ว่ามีคนเอา แม่ของ น้าแต มาพูดมาด่ามาว่าอย่างหยาบคาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำกันอย่างยิ่ง นะ นี่มาพูด มากล่าวมาบอกกัน ก็ไม่รู้จะคิดได้หรือเปล่าถ้าคิดไม่ได้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม เพราะว่าคนเราก็โตๆกันแล้วอายุก็หลายวันแล้วลูกเมียก็มี เรานึกถึงดูว่าเรานึกดูว่าถ้า คนเรา ถ้าใครก็แล้วแต่ไปด่าไปว่าพ่อแม่เราอย่างนั้นเราจะรู้สึกไง ถ้าเราไปว่าคนอื่นคนอื่นก็จะรู้สึกอย่างนั้นเช่นกัน นี่บอกให้บอกให้คิดอดีตเข้ามามาคุยมาแจมกับเขาสักหน่อย อ่าอีหลี นี่เอาขอเอาคำของน้าแตมาคุยหน่อย อีหลีใช่ไหมอ่าใช่ไหมล่ะ เราไปด่าไปว่าของเขาว่าถามว่ายายสมควรน่ะมาด่าอะไรคุณหรือเปล่านี่ณเดชน์ณเดชน์พูดให้เกียรตินะว่าพูดถึงคุณ ใช้คำว่าคุณ สรรพนามบุรุษที่สอง ยายสมควรได้ พูดด่าทออะไรคุณหรือเปล่าคุณต้องบอกมา อธิบายมาให้ได้ที่คุณไปด่าไปว่าเขาอย่างนั้น นะแต่เขาก็ใจเย็นนะ เขาจิตใจของเขาดีงามจริงเขาไม่ได้ด่าว่าอะไรอ่าขวางตรงข้ามเลย มีก็นิดหน่อยอ่าเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้อีก มีก็นิดหน่อยก็มีบ้างคุณเราไปด่า พ่อด่าแม่ของเขาเขาก็โกรธเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ออกมา ไม่ได้โต้ตอบอะไรเพียงแต่สั่งสอนบอกกล่าวว่าเฮ้ยคุณอย่ามาทำแบบนี้นะคุณทำแบบนี้นะคุณก็ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้ว อายุก็มากแล้วมีลูกมีเมียแล้วลูกก็มี ถ้าเราไปทำกับถ้าคนอื่นไปด่าว่าพ่อแม่ของคุณอย่างนั้นคุณจะรู้สึกโกรธไหม คนอื่นก็เช่นกันเราไม่ควรจะเอาพ่อแม่มาเพราะพ่อแม่เป็นสิ่งที่อยู่ในบ้านเป็นสิ่งที่เคารพบูชาของลูกๆต้องยกไว้ในที่สูงเพราะเขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนแก่ใครเขาก็อยู่เฉยๆเขาไม่ได้มี YouTube ที่ออกมาด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นหรือว่ามาด่าคุณอ่า อันนี้ตรงนี้ อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายก็น่าจะคิดแล้วแหละว่าควรจะติดตามคุณแบบนี้ไหม อ่าควรจะออกมาติดตามคุณแบบนี้ไหมควรจะออกมาดูไหม ควรจะออกมากดไลค์ให้คนคนแบบนี้ไหม ถ้าเขาทำในสิ่งที่แบบนี้เราว่านะณเดชน์ว่าไม่ควรจะติดตาม อันนี้ก็ณเดชน์ว่าคนเราก็ต้องมีเหตุผลกันบ้างหรือเราจะไปรับฟังในสิ่งในคำพูดที่มันไม่ดีแบบนั้นถามว่า <laughs> มัน มันมีความสุขไหมเออ ต้องออกมาหลายคนก็ออกมาแล้วเนี่ยหลายคนก็ออกมาเยอะแยะมากมาย เอฟ ซี ทั้งหลาย อ่าคนที่ยังเฝ้าดูยังอะไรอยู่ ต้องคิด ต้องคิดว่าเฮ้ยเราควรจะติดตามไหม เราควรจะมีคอนเทนต์ทำอะไรดีๆก็ได้ที่ไม่ทำไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนการมาวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าเออเราวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ว่าเราสามารถจะทำได้ ถ้าคุณทำไม่ถูกเราก็วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ ยายสมควรก็ทำอะไรผิดอ่ะที่คุณไปวิพากษ์ไปไปด่าเขาอย่างนั้นอ่ะเออคุณต้องพูดมาตรงคุณต้องอธิบายมาให้ได้ อย่างเนี้ย นี่ อ่ายายสมควรเนี่ยหรือว่ากับตาชาญเนี่ยถือว่ามีบุญนะได้มีลูกอย่างน้าแต่ได้ออกมาปกป้องได้ออกมาพูดคุยได้ออกมาอ่า อธิบายได้ว่าเออ มันเป็นยังไงว่ามาด่าเขาอย่างเนี้ยถูกไหมมันไม่ถูก ใช่ไหม นี่ดีที่ว่าน้าแต่ได้มีปากมีเสียงบ้างได้ออกมามีปากมีเสียงบ้างในเรื่องที่เกิดขึ้น ไอ้เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวแหละในครอบครัวก็ว่าไปแต่น้าเดชก็มาคุยในเรื่องที่ว่าเราน่าจะคุยพูดได้เป็นบางเรื่องอ่า อย่างเรื่องนี้เราไม่ควรที่จะมา มา มาด่าเขามาว่าเขามาว่า อ่า อย่าสมควรว่าอย่าเป็นอย่างนี้อย่างรู้อย่างนี้อย่างนั้น แล้วด่าด่าด่าคำหยาบด้วยเนาะโอ้ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยทำไมเป็น คือเรารู้ว่าคนนี้มันเป็นแบบนี้ เที่ยวด่าคน แบบไม่ดูว่าเขา เป็นลุงเป็นป้าเป็นอาหรืออายุมากแล้วแล้วก็เป็น เป็น เป็นพ่อเป็นแม่ มันน่าจะให้เกียรติให้ความเคารพกันบ้าง ถ้าจะด่าก็ด่าน้าแต่ไม่เป็นไรน้าแต่ว่ากันนะเอออย่าจะไปด่าด่าพ่อด่าแม่เขาคือคนอื่นหลายๆคนก็บอกแล้วถ้าด่าเขาไม่เป็นไร ว่าเขาไม่อย่าไปด่าด่าถึงอย่าไปว่าถึงพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาไม่เรื่อง อ่าพ่อแม่บางคนก็เสียชีวิตไปแล้วอ่า บางคนก็ยังอยู่อายุก็เยอะแล้วนะเนี่ยณเดชน์ก็ ดู ดูแล้วก็เอาแบบอย่างของน้าแต่ได้เหมือนกันทั้งๆที่เขาก็อายุน้อยกว่าณเดชน์หลายปี อ่าณเดชน์ก็ต้อง ดูตัวอย่างจากเขาอันนี้ไม่ใช่ว่าคนอายุน้อยแล้วโอ้ยจะ สอนคนอายุมากไม่ได้ไม่ใช่ คนอายุมากก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ทำอะไรถูกต้องไปหมดก็ไม่ใช่ เรามาดูเหตุดูผลกันหลายคนก็ออกมาแล้วหลายคนก็ออกมาแล้ว ดูไปกวางหน้ากากขาวบ้าง หน้ากากขาวก็ออกมา อ่าเล่าเรื่องราวต่างๆของพวกที่มิจฉาชีพต่างๆตั้งหลายแหล่ อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายอ่ะ ก็ คิดดูณเดชน์ขวางให้คิดดูว่าเออควรจะติดตามควรจะเข้ามาดู บุคคลเหล่านี้ไหม เรารู้เลยว่ารู้ว่าคนที่ทำ ของพวกนี้ต้องการ ยอดวิวทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราต้องทำเรื่องดีๆที่ว่า อ่าเป็นเรื่องที่ไม่เสียหายไม่ทำให้คนอื่นเสียหายไม่ได้เป็นด่าว่าคนอื่นรู้นั่นเดี๋ยวขึ้นโรงขึ้นศาลอีกพอขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นไง ไปยกมือไหว้แล้วกลับขอโทษขอโพยกันแล้วก็จบกันแล้วก็ ก็มีเรื่องมีราวกันมาอีกอย่างนี้ไม่หลาบจำไม่หลาบจำได้ที เพราะมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า มันไม่หลาบจำมันพอไปถึง นู่นก็จบกันไปก็มันไม่มีอะไรก็มาว่ากันอีก มาว่าต่อกันอีก ก็น้าเดชก็เอาเรื่องนี้มาฝากไว้ ว่า เอฟ ซี ทั้งหลาย คิดดูให้ดีก่อนว่าจะติดตามคนแบบไหนอ่าแล้วเรื่องเรื่องเงินก็เหมือนกันอย่าโอนเร็วคิดให้ดีก่อนก่อนที่จะโอนเพราะเงินเป็นของเรานี่เรื่องการโอนเงินอีก อ่าก็มีกระแสกันเยอะแยะมากมาย มีพวกที่ว่า เข้ามาหลอก เอฟ ซี เพื่อที่ให้ เอฟ ซี ติดตามแล้วก็มีการหลอกให้โอนเงิน ใช้นู้ใช้นี้ใช้นั้นเข้ามาเยอะแยะมากมาย ใช้เรื่องของอ่าความเชื่อส่วนบุคคลบ้างอะไรประมาณนี้ ใช้เรื่องของการทำบุญบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วโอนกันอันนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยอ่านายเดชก็มาขวากมาขวากกันไว้ แต่ท่านถ้าท่านอยากจะโอนก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นเงินของท่าน <laughs> นายเดชก็ไม่ว่าอะไรแต่มาเตือนมาว่ามาขวากกันไว้ นี่นายเดชก็ ขออนุญาตน้าแต เอาคลิปของน้าแตมาออกสักนิดหน่อยอ่านายเดชขออนุญาตว่าน้าแตพูดอะไรบ้างใน ในเรื่องนี้ที่ว่ามีใครบางคนเข้ามา ด่าทอด่าว่า พ่อแม่ ของ น้าแตอ่าเดี๋ยวมาดูกัน
ยายล่ะ ยายโดน YouTube ไอ้พวกสารเลวด่า คุณสองคนเฉยไม่ได้สนใจเลยคุณสนใจแต่อะไรเรื่องของพวกคุณคุณสนใจแต่ตัวเองไม่เคยไม่เคยสนใจคนอยู่ในครอบครัว เออณวันนี้ยายสมควรโดนด่ากันโอ้โหขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี คุณถ้าเขาเป็นใคร จะให้มันมาเหยียบหยามน้ำใจแม่ของเราได้อย่างไร ผมถามหน่อยมุดฮี มุดฮีเกิดมาจากบั้งไม้ไผ่ใช่ไหม เกิดมาจากบ้องไม้ไผ่หรือเปล่า คุณมาดูถูกเหยียดหยามเพศแม่ขนาดนั้น ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี มีลูกแล้วก็สองสามคนแล้ว บวชมาแล้วนะ นี่เคยบวชถือศีลกินธรรมมาแล้ว ออกมาด่า ออกมาด่าผู้หญิงเป็นเพศแม่ที่อายุเยอะกว่าคุณ หลายเท่าตัวนี่นะ คุณธรรมจริยธรรมผิดชอบชั่วดีนี่ไม่เคยนึกถึงเลยเลย ยายสมควรเขาเล่น YouTube ไหม ยายสมควรเคยไลฟ์สดด่าคุณบ้างไหมสักคำไหม แต่ผมถามหน่อยเถอะว่าคราวนี้ คุณออกมาไลฟ์สด ด่าผู้หญิงที่เป็นเพศแม่ คุณก็มุด คุณก็เกิดจากเพศแม่ไม่ใช่หรือ หรือพ่อคุณอุ้มท้องอยู่ ใช่หรือไม่ ถามหน่อยเถอะว่าเขาไปทำอะไรให้ คุณเห็นยอดวิว คุณเห็นยอด YouTube คุณคิดว่าผมจะไปโต้ตอบคุณแล้วคุณก็จะมีกระแส ไม่ใช่เลย แต่นี่ถือว่าคุณเนี่ย บวชมากี่ปีกี่พรรษาแล้ว ถือศีลกินธรรม สุดท้ายคุณมาพูดจาแบบนี้ ออกมาด่าบุพการีของคนอื่น ผมบอกเลยนะ คนดีเขาไม่ทำกันหรอก นะแต่บางทีนะแต่เป็นคนพูดจาไม่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพูดแล้วทำให้พ่อกับแม่เสียใจนะแต่ ก้มกราบตีนขอขมา นี่คือสัญญาลูกผู้ชาย แต่ว่าผมบอกเลยว่าพยายามทำอะไรก็ได้ให้แม่ผมมีความสุข พ่อผมมีความสุข ตาชาญไปไลฟ์สดพ่อมีความสุขผมไม่เคยห้าม แต่ถ้าแม่นะแต่ แกมีความทุกข์อยู่ในใจอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็พาแม่ไปเที่ยว นั่นคือลูก ควรที่จะทำให้พ่อกับแม่ เราไม่รู้ว่าจะไปทำความดีตอนตอนไหนล่ะ จะไปทำความดีตอนเราป่วยหรือ แต่วันนี้ คุณมาด่าบิดามารดา คุณมาด่าบุคคลที่เป็นแม่เนี่ย มันไม่ถูกต้อง มันไม่สมกับคำว่าคุณเคยห่มผ้าเหลืองมา คุณจะด่านะแต่ด่าเลย แต่ถ้าด่าคนที่เป็นแม่ ด่าแม่พิมพ์เนี่ย มันไม่ได้ นี่เขาอายุหกสิบกว่าแล้ว แล้วที่สำคัญคือ แม่ไม่ได้เล่น YouTube ไม่ได้มาไลฟ์สดด่าโต้ตอบคนนั้นคนนี้เขาก็อยู่ของเขา นี่พระอรหันต์ในบ้านคุณยังมาไลฟ์สดด่าแม่ของผมอยู่ คุณอายุเท่าไหร่แล้ว สามสิบสี่สิบแล้ว ควรจะมีจิตใต้สำนึกความเป็นมนุษย์ว่า เราเนี่ย ควรที่จะมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในใจว่านั่นคือพระในบ้าน ผมไม่เคยไปก้าวก่ายบิดามารดาของคุณเลยแม้แต่น้อย อื่นเขาก็จะมองว่าอ้าว นี่มุดฮี เห็นทำตัวมีคุณธรรมจริยธรรมสุดท้ายคุณไปด่าเพศแม่เนี่ยแสดงว่าจิตใต้สำนึกก้นบึกลึกๆของคุณคือคุณคือสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่หรือ ไม่ต่างอะไรเลยคุณนี่คือสัตว์เดรัจฉาน เปรตดีๆเดินดินนี่เอง อยากได้ยอดวิวยอดไลค์มากกว่าความผิดชอบชั่วดี ใช่ไหมล่ะเออ ได้ยินบ่หูน่ะเว้อ